บาเลตอาจารย์อ๋ออยู่นี่
อะไรอยู่นี่
เช็คกระสุนก่อน
อ่ะผมเก็บเอ พี ดี นะผมผมเก็บ เอ พี ดี นะ
โอเค เฮ้ยอยากได้ภาพว่ะ
หกร้อยอาจารย์
วัดใหม่วัดใหม่
เนี่ยเห็น
เดี๋ยวเรามาตัดกัน
ไหนไม่เห็นมีเลยไหนวะ
หกร้อยยี่สิบเจ็ด
ทิศไหน
ตั้งหกร้อย ใต้
อยู่ทางทิศ เอ็น ดับเบิลยู อ่ะ
มอส
ผมยิงได้คนหนึ่งตอนนี้
เออเดี๋ยวรออีกคนนึงออกมากัน มอส
ไหนวะ
โอ้โหมันสร้างกำแพงกั้น
โอ้ยเฮียวับ เฮียวับอ๋ออ๋อกำแพงมันเกิด มอสเอาตัวไอ้ไม่มีเสื้อนะเดี๋ยวผมอีกตัวหนึ่ง
ใช่ ผมเอาตัวผมเอาตัว ตัวไหนอะ
ตัวที่ถอดเสื้อ ตัวที่ยืนอ่ะ
ครับครับ
ไหนวะ
แต่รอก่อนนะ
เห็นเลย
รอก่อนนะอย่าเพิ่งยิงนะ อีกตัวมันหายไป
ตอนนี้ผมว่ามันกำลังมันกำลังลากไม้อยู่ตอนนี้กำลังลากบูปินอยู่
เอออีกตัวมันหายไปไงมองไม่เห็น
แต่พอถ้าเกิดเรายิงได้ตัวหนึ่งอ่ะพี่มันยังมันยังไม่มีเตียงหรอกแล้วเราก็วิ่งใส่เลย
เออต้องเอาสองตัวเลยแหละ เพราะมันเหลืออีกตัวนึงแน่ อีกตัวไปไหนอะ
ตกลงมันมีบ้านไหมน่ะมีรั้วไหมน่ะ
ยังยัง
ไม่มียังรั้วไม่เสร็จยังรั้วไม่เสร็จ
แน่ใจนะไม่ไม่ใช่เข้าไปแล้วรั้วขึ้น
แต่อันนี้มันจะมันจะนี่นะเนี่ยมันจะวางเสร็จแล้วเนี่ยมันวางบูปินไปแล้ว
ยัง มันแค่วางต้องเอาเอาอะไรมาใส่อีก
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋ออ๋อเห็นแล้วนู่นเลยครับกำแพงใช่ไหม
ตัวไปไหน โอ้ทำบ้านใหญ่เกินไปเนี่ยโอ้โหดูมันดึง
อันนี้เรายิงได้ใช่ไหมเกินสองร้อยใช่ไหม
ได้ได้ได้
เกินเกินหกร้อย เอาขอสักคนก่อนนะ แล้วเดี๋ยววิ่งใส่เลย
อ่า เอาเอาไป
รอมันนิ่งก่อน
ให้ผมไหม
ตายแล้วตายแล้ว พ่อค้าขายขนม ไปเดี๋ยวผมวางมาเหลวตรงนี้ไหมมันจะหายปะวะ
หายมาผมเก็บไว้ ไปไปไป
อยู่ที่พื้นเนี่ย
เอา
เอ วี ดี มา เอ วี ดี มา เอ วี ดี กันด้วย เอ วี ดี ด้วย ไม่ต้องไป
ไอ้ไทย ไม่เขาไม่ยอมกดกันบ้านใช่ไหมอันนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร
คือบ้านยังสร้างไม่เสร็จจ้ะ ถ้ายังรั้วรั้วยังไม่รั้วยังไม่เต็มไม่เรียกว่าบ้าน
ถึงเสร็จแล้วก็ได้อ๋อแต่ว่าเราเข้าไม่ได้อันนี้ไม่อันนี้เราเข้าได้
ใช่ใช่
ไปไหนวะ ว่าเออ
เสียงอะไรเปิดอะ
เหมือนเบนเนอร์มันจะมาเลย
เออมาทำไมอะมาได้ไงอะ
ได้แล้วนะเอายังดีกว่า ว่าเอ้ย เฮ้ยไม่ได้
มามามาขอขอ
เก็บ
พี่แกจะมาไหม
ยังอยู่ยังยังอยู่ชั้นล่างอยู่ จริงๆถ้าเรามีกระสุนอยู่แล้วล่อมันขึ้นมาข้างบนแล้วยิงเดี๋ยวเลย
ใช่นะถ้าจะเอาแบบปั๊มอะตอนแรกเขาคิดแบบนั้นแหละ
อืม
แต่เราเอ้ยอย่าเสียได้เราต้องเข้าไปเอาข้างในแล้วก็
ใช่ อีกสี่สิบสามนาทีรีเซิร์ฟ
<laughs> โอเค อะไรวะ เฮ้ย มาแล้วเหรอ เฮ้ยมาแล้ว
เออมานี่ละ
เฮ้ยเฮ้ยบอกนะบอกนะ
ยังไม่มา เฮ้ยตึก A ชั้น A แล้วน่าจะมานี่ละถ้าได้ยินฟืดอีกทีหนึ่งใช่เลย
เฮ้ยบอกนะออก <laughs> บอกเสียแล้ว
ยังยัง ไปดิครับเฮ้ยมีคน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 
ไหน
มีคน
อ๋อคนอยู่ข้างในเหรอ
เออคนคน คนเว้ย คนเลยพี่คนคนคน ไม่คน
ตายตาย อีกคนอีกคนนึงลบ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  อ๋อเออใช่ใช่
เลเซอร์
เฮ้ยเปลี่ยนแม็กไม่ได้ อย่าบอกนะมาแม็กเดียวจริงว่ะ
แลชเชอร์
ชิบหายแล้วกูมีแม็กเดียว เฮ้ยเอาปืนไม่แม็กเดียว เหลือสามนัด เฮ้ยผมมีมีมีกระสุนอยู่ คุ้มกันนะงั้นนะผมใส่กระสุนแป๊บ
อันเนี้ย อันนี้ไป
มานี่ ผมใส่อยู่
นี่ไงที่พื้นไปนะ
ไม่รู้ไม่รู้ผมอยู่ตรงนี้
เช็คคนกันนะ
เฮ้ยทำไมเช็คไม่ขึ้นอ่ะ
ตอนเนี้ยเหรอ
ตอนที่เราเข้ามากันเนี่ยหรือว่าอะไรเหรอ
ขึ้นไม่ใช่เหรอก็พี่เช็คได้สามคน
อ๋อเออสะเออใช่เว้ยสามเว้ย อ๋ออยู่ข้างในเหรอแล้วมันทำอะไรอยู่วะ
มันมาช่วยเราเปิดเลยดิ เดี๋ยวขอโทษก่อนดิ มีมีคนเอาไม่ซอมบี้นี่หว่า
เฮ้ยใจเย็น เอาไง เอาซ้ายขวาวะผมจำไม่ได้ ซ้ายนะ
นอกซ้าย
ขวาซ้ายดี
เดี๋ยวกันที่รถ
เฮ้ยไอ้นี่เอ้ยประตูปิดอ๋อคนละคนละห้องเหรอ อุ้ยเจ้าปัดอุ้ยเจ้าปัดสองดอกเลยนะ
ปืนตกข้างนอกเลย พี่บันไปยัง
อ๋อ <coughs> แฮกอยู่แฮกอยู่
ผมล่อมันอยู่ตอนนั้น มันยังอยู่กับผมอยู่ ดูจานต๊อปให้ได้สักคนหนึ่งก่อน
หลังบ้านอยู่ใกล้สุด
ไอ้แผลแผลเบิร์นนี่มันไม่เลือดไม่ลดใช่ไหม
ง่ายนะผมปล่อยไว้จนหาย
โอเคผมปล่อยไว้งั้นนะ
โอ้ได้ว่ะ ผมยิงได้หมดเลยใช่ไหมเบนเอ้ยลาเซอร์
ก็
ใช่
ยิงเลยพี่ยิงเลย
ให้คุณมอสเรียกไว้แล้วกัน
ยิงเลยยิงเลยเลยอยู่กับผมตอนนั้น
แล้วศพใครอ่ะผมไม่ผมไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะศพใครอ่ะผมผมฉีดแล้ว
เก็บเสียงอะได้อยู่ อันนั้นศพคุณต๊อปอันแรกอะ
อ่าฉีดละ
อ๋อผมปืนละ
แล้วแล้วศพผมอะต้องเปิดประตูนี้ไปก่อน
ประตูไหน
ประตูคือตรงนั้นอะประตูชั้นตัวสี่อะ เปิดไปชั้นหนึ่งแล้วก็
ใช่เพื่อเอาคีย์ต้องเอาต้องเอาคีย์การ์ดให้ได้
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
ประตูใช่ไหม งั้นแฮกแฮกห้องข้างหลังก่อนดีไหม
แปดสามแปด น่าจะนะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปเก็บที่ศพ เพราะเพราะประตูปิดอยู่ไม่ต้องห่วงเบาๆนะเดินไปเบา ไปชุบแล้วก็ว้าย
ผมยังเล่าผมยังรออยู่ทำเต็มที่เลย
รอไว้รอไว้
ชุบผมปะ ชุบได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปไหนกันต่อ
แต่ว่าง่ายกว่า สองร้อยยี่สิบ
ไปคนของ แล้วก็ไป
ได้ละได้ละ
คน โอเค นั่นแหละ
เป็นได้ไหมเนี่ย
ค่อยๆย่องไปนะพี่
หมดแล้วนะพี่พี่ <coughs> พี่หนึ่งพี่หนึ่งหมดแล้วนะ
สวัสดีฉันกำลังจะฟื้นชีพแล้ว ไป
เอ๊ะตายไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยว อันนี้เราเราแฮกห้องนั้นก่อน เพื่อไปหลบ
ไปห้องปืนเลยก็ได้เนี่ย
เอาไปไปไปห้องปืนดีกว่าห
ไปไป้ไปไป
องปืนไม่ได้ปิดใช่ไหมเพราะผมมีคีย์การ์ดอยู่แล้ว
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด โอ้อย่างเก่งอ่ะชมผมดิผมแฮกสองห้องแบบ สองประตู
สุดยอดเลยพี่
เอา ไปบัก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 
แจ๋วสุด
อ้าวชุบชุบได้สองคนเลยเหรอ
มีสองอันเหลือสองชาร์จหมดแล้ว
ใช่ พอละ เอาอีกห้องหนึ่งไหม
หมดเวลาคีย์การ์ดล่ะเอาไงอ่ะ
ไม่ไม่คีย์การ์ดไม่มีปัญหา
ครับมีปัญหา
คีย์การ์ดไม่มีปัญหาเอาเต็มที่เลย
อ่า ได้ได้เฮ้ยยิงแล้วป่ะมา
อ่า ขอบคุณครับ เอางั้นเก็บปืนไปเลยไหม
เวนเดอร์ยังอยู่กับผมอะเล่นไปเลย
ๆพี่วิ่งไว้นะ
ไม่ต้อง search แล้วห้องนี้ไม่ต้อง search แล้วห้องนี้ไม่ต้อง search แล้ว
จะให้เวนเดอร์กลับยังหรือไง
กลับได้เลยอันนี้กลับ
ปล่อยไว้
หรือว่าให้ให้ผมรอไปเรื่อย
พี่ พี่วิ่งเลยก็ได้
เราจะไปเราจะแพ็คอีกห้องไหม
เอาดิ
มันจะได้เพื่อความปลอดภัย
อ่าแล้วผมลืมเก็บปืนมานี่ว่าไอ้เอ้ยเต็มคาราเบลออกมา
อ่า งั้นผม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนคนนั้นนะ เฮ้ยโดนผม
ตาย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 
โอ้ยตอบยิงกูอีกแล
โดน้นะ
ว
โดนนะพี่
โดนมันทะลุไม่ไม่เท่าไหร่ทะลุมาไม่เป็นไร
ขอโทษ โอเคโอเค
เฮ้ย
ไม่มีผ้าแล้วตอนนี้ อันสุดท้ายแล้ว
เยอะเฉยเยอะเฉย
เอาเฉยก่อนเฉยก่อนเฉยก่อนนะ
ตรงนี้มันก็ไม่ใช่ท่อเนี่ยมันลงกระโดดได้ปะ
ถอยดิถอยถอยถอย
นี่ไงท่อพี่
ผมตัดผ้าให้ตัดผ้าให้
น่าจะบัก น่าจะบักว่ะ ลงแล้วลงแล้ว
รอเลยรอเลย ผมพันผ้าอยู่
บั๊กก็อย่าเพิ่งยิงนะเอาไม่บั๊กไอ้เหี้ย
ไม่บ้า ใครยิง
ต้องไปหาคีย์การ์ดเหรอ
ผม ทุกคนเดินได้ปะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอหาห้องหลบในห้องนี้ก่อนนะไม่มีไฟอีก หลบได้ปะวะไม่หลบได้อยู่นี่หว่าไม่หลบได้เว้ย
เราเปิด เราเปิดได้นะเราเปิด
แต่เราไม่
เฮ้ยบอสมาบอสมาบอสมา
ได้นะ
อ้าว ไม่ บอสมาอ๋อชิบหายแล้วทุกคน
ไม่รู้หาหาห้องหาห้องหาห้องให้ได้
แล้ว เปิดไฟตัวซีเปิดไฟซีเปิดไฟซี
ซีเหรอ
ไป ตรงต้องไปตรงโน้นอ่ะต้องไปตรงโน้น
ซีใช่ไหม
ดี
มันโน้นโอเคแล้วเนี่ย
เคลียร์แล้ว เคลียร์แล้ว
เดี๋ยวพี่เปิดพี่เปิด
เปิดไปด้วยเลย
ไม่มาไปละ
เปิดไปเลยไม่ต้องห่วงละ เฮ้ยไม่ต้องหาแล้วทอมมี่ไอ้พี่ปันมามานี่เปิดไปนู่นเลยไปนู่นเลย
โน่นนะมันโน้นอยู่มันโน้นอยู่ หัก cover ผมยิงเลย
เพราะว่า
ไปไปไป
ชิบหายแล้วเดี๋ยวผมล่อเดี๋ยวผมล่อ
cover ผม cover ผมผมจะผมจะเป็นเป็นตรงโน้น cover เลย
โอ้ยโดนจับมันโดนจับดิ
ตายพี่ตายตาย
เปิดไปนู่นไว้เปิดไปนู่นไว้เปิดไปนู่นไว้
เปิดแล้ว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 กำลังเปิดอยู่
หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยมันกำลังปิดมันกำลังปิด
มันกำลังไปหาผม
มันกำลังปิดมันกำลังปิด
เอ้
อ้าวเชี่ยแล้ว
ยเอ้ย
ไม่ทันแล้ว
ผมวิ่งอยู่
เดี๋ยวออกไปให้ได้ก่อนแล้วค่อยมากู้ก็ได้ ไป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 ดิไปกับผมดิ
เออเออใช่ออกไม่ได้ไปแบบว้าตาย
เฮ้ยตรงนี้มีที่หลบนะถ้าเราจะรอตรงนี้มีที่หลบนะ
ตายเลยเหรอ
มาตีเรื่องข้างนอกก่อน
หาหาหาคีย์การ์ดให้ได้ก็จบละ
ออกได้แล้วออกได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอแบบเวลา
โอเค
เดี๋ยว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 ไม่ใช่หรอกฝนตกอ่าหมอไม่ค่อยเห็นด้วย
เออเอองั้น โอเคแต่คนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ซอมบี้ไปหามัน
ผมไม่รู้อ่ะสิ
นี่แต่เสียงซอมบี้ไม่เห็น
เนี่ยมันเสียงซอมบี้มันหาคน ใช่เลย แต่ผมไม่มีปืนนะเมื่อกี้ผมเห็นคนมันมันย่องมาเหมือนกันน่ะ หรือว่ามีคนอยู่ข้างใน เอ้ยไม่ใช่มันเราข้างใน
ต้องมี ต้องมีต้องมีต้องมี
บูว่าบูว่าผมว่ามันอยู่ตรงโดมนั่นแหละที่เสียงซอมบี้มันเข้าไปหามันอ่ะ
โอเคโดมใช่ไหมเดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวผมจะรื้อเดี๋ยว
แต่มันพุ่ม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 ข้างหน้าเนี่ยระวังนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ผมใหญ่
ถ้าผมรื้อผมตายฟรีไม่มีคนซ้อน เราอยู่ห่างกัน
เสื้อสีอะไรส้มเหรอ
ๆเสื้อดำเสื้อดำมันไม่สีส้มเลยเสื้อแบบพร้อมพร้อมเข้าอ่ะ
มันก็ไม่ยิงผมนะแสดงมันก็ไม่มีปืนเหมือนกันนะ ผมว่านะ เพราะผมยืนในจุดที่มันแบบ
เอ่ออ่ามามามา
ยิงได้เลยนะเนี่ย
สอนนะถ้าใครตายสอนนะ
เนี่ยถ้าอยู่ซ้ายนะซ้ายพุ่มหน้าเห็นปะ พุ่มนั่นแหละพุ่มนั่นแหละ น่าจะอยู่ข้างหลังคุณเปล่า
อยู่ในอยู่ในข้างในโดมในโดมในโดม
อีกคน
ขวามือในโดมขวามือ
เฮ้ยมีอีกมีอีกเนี่ย
ตายหนึ่ง
สองแล้วตายสองแล้วผมก็จะตายเหมือนกันเฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนไหม
โอเค ขอขอฉีดเลยนะขอฉีดเลยนะ
ฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลย
อยู่ไหนวะ
ช่วงช่วงนี้เก็บผมเก็บปืนก่อนนะ เดี๋ยวมันเอาปืนมาเล่น
เอาเก็บเอาปืนไปก่อนปืนไปก่อนผมขอฉีดแล้วฉีดแล้วฉีดแล้วโอเคทัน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 เฮ้ยยิงผมแล้วยิงผมแล้ว ยิงผมแล้วยิงผมแล้ว ข้างในข้างในมีตัวหนึ่ง
เอ่อ snipe snipe snipe
ครบป่ะครบป่ะ สามไหม อยู่ข้างบนนะอยู่บนนะ
ใช่ใช่
น่าไม่ไม่อยู่ข้างบน
ข้างบนข้างบนเห็นไอ้เป็นมันเป็น taser รีบรีบมารีบมาเฮ้ย โอ้ยผมตาย
มีกี่ตัว
อันเก็บไปได้กี่ตัวสองเหรอ
สอง
ผมหนึ่ง
อ้าว
ผมเก็บตัวหนึ่ง
แล้วยิงเสียงอ้าสองคนน่ะ
อ๋อแสดงว่าหนึ่ง ผมตายคนหนึ่งอะ